สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็นี่ครับ ก็เอาเสื่อไปถวายให้
เย็นเนาะ
พระเนาะ
เออ
เย็นฟัน
ครับ
นี่
กระเบื้องเย็นทีครับ
ครับ
ที่พัก
ถ้าเป็นหน้าร้อนเหมาะ
ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ
ครับ
อาจารย์ เดินขึ้นมาตะกี้นี้ก็
นี่ฮะ
เห็นท่านอยู่ตรงล่างด้านล่างเนาะ
อันนี้เป็นเป็นถ้ำ ต้นลำไยนะ
เหือพิน
เอฟ ซี เนาะ
ใช่
นี่ต้นลำไยสองต้นนะครับพี่น้อง
ลำไยคูลำไยลำไยคู
ลำไยคู่นะฮะทุกท่านนี่
ลำไยป่า
ลำไยป่านะ เอฟ ซี
โอ้
ตรงนี้นะครับ
นี่ครับ สบายนะครับ เอฟ ซี มานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวนางพักเหนื่อยก่อนนะ
เย็น
เอฟ ซี
แล้วค่อยทำ
มันก็เป็นลูกคือลูกลำไยเลยบ่
ครับ
ครับ
ลูกลำไยเลยแหละครับ
โอ
เป็นเป็นลำไยเลยเหรอครับ
้ ที่ แปลกเลยเนาะมันมามาอยู่ในป่าได้จังได
ลำแต่ว่าแต่ว่าลูกมันบ่ใหญ่ครับ
เออ
ลูกลูกมันสิน้อย
เออ
นี่นะพี่น้อง
มันมาอยู่ในป่าได้จังไดวะแปลกนี่เนาะ
ต้นลำไย
มันมัน
นกนี่เนาะครับ
คนมากินบ่เหรอคนกินมาบ่เหรอ
แมนคนตะก้อนกับแมนครับ
คน คนตะกี้ตะกอนเนาะ
แต่
คนแตะกอนมากินแล้วมาถิ่มลูกถิ่ม
ครับ
เขา
แมน
เม็ดไว้บ่
คนตะก้อนเขาเจ้าเขาสิมาเฮ็ดสวนเข้าครับ
อืมอืม
เขาอยู่ตามภูตามผา
เออเป็นเป็นข้าวไหนะครับ อาจารย์
อืมอืมแม่นแม่น แล้วเขามากินเนาะมันก็เลยถิ่มเม็ดมันไว้เนาะ
ครับ ครับ
ครับมันเกิด
อ่า
มักตูมก็มีนะครับอยู่ภูนี่นะ
อ่า
ต้นมักตูม
มานี่พอโดนไปโดนมามันก็เลยกลายเป็นปลาไปเลยบัดนี้
ครับ
ครับ
อืม
อาจารย์เอาตรงไหนครับนุมึงนี้เลยเนาะเอามึงนี้เลยเนาะ
ฮะ แม่น มันสิได้หลายๆนี่แหละ
ครับ
มันก็สิโค้งๆเนี่ยล่ะโค้งๆตามเขาละ
ครับก็
ครับ
เออ โค้งๆ
เอาเอาจากคุณเนาะจากหมาคุณเนาะมาเนาะ
เออวางหมามั่งสุดนี้แล้วนี่
คุณละ เอาจากหมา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 หอดพูนะหอดก้อนหินไปแล้วเนาะ
ครับก็
ยับกองไฟออกให้
ครับ นี่นะพี่น้องก็จะ
ต้อง ก่อไฟด้วยนะครับไล่
เนาะจากตรงนู้นนะ เอฟ ซี
ยุงเนาะ
ตรงนู้นเลาะลัดเลาะมานะมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ดีหน่อยเนาะ เอฟ ซี มันมันล่มเนาะ มันมันไม่แดดนะฮะทุกท่าน
โอ้ ถ้านอนกลางคืนนะครับ เอฟ ซี หนาวแน่นอน
ถามถามพระอาจารย์ก่อนพระอาจารย์เมื่อคืนนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็ก็มีเสียงอยู่เหมือนกันเสียงแปลกๆอยู่
เสียงแปลกๆ
ตุบตับตุบตับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสียงไม้หักโป๊ะก็มีอยู่
เสียงไม้นี่มั้งไม้อะไม่โกะมั้งเนาะ
เออเออเออทางนั้นเลยหรือมันเป็นค้างค้างไว้หรือเปล่า
ครับ
โอ้จุง
ไอ้ที่ตัดตัดแล้วมันค้างไว้หรือเปล่าค้างไว้มันลงทีหลังหรือเปล่า
ไม้
ครับ
ไม้ไผ่
เป็นไม้ไผ่เนาะ
เออเสียงโป๊ะคือไม้ไผ่นั่นแหละ
อืม
ครับ
ทางนั้นดังทางนั้นละ
ดังทางพุ่นเนาะ
เออแล้วก็เสียงตกลงมานี่ก็มีเสียงตกลงมานี่ก็มี
ต้องกิ่งไม้
โอ้เสียงกิ่งไม้
กิ่งไม้มันที่มันแห้งเนาะ
อืม
แล้วก็มันก็หล่นลงมานะครับพี่ซี
ไม่ว่ามีเสียง เดินเสียงอะไรไม่มีเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเสียงหยัง
ครับ ก็ แฟนผมบอกว่าเฮ้ย พระอาจารย์ไม่กลัวผีโอ้ยพระอะไรจะกลัวผีวะ
อืม
เราไม่เราไม่ได้ไปลบหลู่เขา
เนาะ ใช่
เรามาทำเรามาดี
เรามาปฏิบัติธรรมเนาะ
มาดีมาดีพระก็
มาดีมาดีเนาะทุกท่าน
มันก็แล้วแต่คนที่ก็แล้วแต่นี่คือบางรูปก็ย้านอยู่
ครับ
ครับ
เออย้านอยู่นั่นล่ะบางรูปก็ย้าน
อืม อืมครับก็
มันเย็นนะ
แต่ว่า
เอฟ ซี ทุกท่านอยู่บริเวณนี้นี่
ท่านก่อไฟ ไว้นะครับพี่ซี
นะครับ
มาดีบ่ได้ลบหลู่เด้บ่แม่นว่าว้ายบ่ย้านดอกบ่แม่นเด้
ไล่ยุงไล่มดไล่ไหม บรรยากาศนะครับพี่ซี
เออเฮาก็มาดีนะ
แสงแดดจะส่องมาตรงนี้นะครับ
แบบว่า พากันสร้างแบบ
เอาแบบ
ทันควันเลยนะ เอฟ ซี เนาะ
กระทันหัน
กระทันหัน
ถ้างั้นอาจารย์ไม่ได้มีที่พักเนาะ ทำไปทำเอาแบบรวดเร็ว โอ้
เอา ส่วนน้ำเนาะ เดี๋ยว
เศร้าเมื่อยก่อนก็ได้
น้ำ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาท่อนี่ เดี๋ยวต่อแล้วก็มาล่างก้อนหินก้อนหนึ่งอาจารย์
แต่ว่า
เดี๋ยวจะ
จังซั่นล่ะโยมว่าสิให้ใช้ น้ำอยู่หั่นคือสิดีว่าซั่นมันกว้างนะ
ครับ แมนครับ
ครับ
เออในความคิด
นี่
ครับ
นี่
ก็เลยว่าเอาก็แล้วแต่
นะครับท่อน้ำเนาะ
กว้างดี
เออ
ท่อน้ำที่
ใช้น้ำอยู่หั่น
ถือเอาขึ้นมาด้านบนเนาะมาต่อน้ำก้อนหินตรงนี้นะครับ ซี ทีนี้ก็จะพัฒนาล้างก้อนหินก้อนนี้ลง
ถ้ำอยู่ด้านบนเนาะทุกท่าน
โอ้
เดี๋ยว อี พี หน้าเนาะ
ตอนกลางคืน
จะพาพี่น้องเราไปสำรวจนะดู
อาจารย์ อาจารย์ครับตอนกลางคืนคงจะเงียบเนาะ
ถ้ำ น้ำนะที่พวกเรา
ฮะ
สงบเนาะกลางคืน
ก็
แม่นแม่น
เงียบเนาะ
ลงมาให้พระอาจารย์
สงบอยู่
นะอยู่ใกล้ๆนี้เองนะเอฟ
โอ้ย
ซี อยู่ใกล้ๆนี้เองเนาะ
นี่ครับ พี ซี
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดู
ให้ เอฟ ซี มามนนี้มนอาจารย์ไว้
ตอนนี้เราก็
สักหนึ่งพรรษา
พักผ่อนก่อน
เขาเจ้าเม่น
<laughs>
อาจารย์สัน
จังใดเขาเจ้าเม่นจังใด
อาจารย์สันกาแฟอยู่ปะครับ
บ่บ่
บ่สันเนาะ
บ่ซั่นหยังก็สิมีแต่น้ำตาลบอก
โอ้ครับ
โยมนั่นพอปลุกอยู่ว่าเอาน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลแดงนะบ่น้ำตาลอ้อยนะบ่
แม่น แม่นน้ำตาลมาไว้ฉันยามแลงๆเนี่ยหวานๆนี่ก็พอดีแค่นั้น
ครับ
ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ก็
บอกแล้วล่ะ
นี่ครับ ที่สร้างเมื่อวานนี้เนาะ
สงบสบายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
โอ้เอาแบบกันท่านนะ
สมุน นะก็
เจ้าดำมาด้วย
เฮ้ย เองน่ะอยู่ตรงนี้เด้อไม่ต้องลงบ้านเด้ออยู่กับพระอาจารย์เด้อ
<laughs>
เฝ้าพระอาจารย์เด้อ
โอ้มัน ลุงน้องมาด้วยนะครับอีซีอ่ะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ